สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสัตว์ที่กำลังเป็นไวรัลเลยนะครับเอ่อเจ้าคาปิบาร่า
ใช่ค่ะ ที่เห็นกันเต็ม TikTok เลยนะคะ มีเพลงฮิตด้วย
ครับครับ คนไทยเรียกกันเยอะเลย หมามะพร้าวบ้างกะปิปลาร้าบ้าง พินเพี้ยนกันไป
ก็น่ารักดีนะคะ ชื่อเล่น
<laughs> ครับ คือมันเป็นสัตว์ฟันแทะที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่เห็นหน้ามึนๆงงๆแบบนั้น กลับเอ่อชิลมาก เป็นมิตรสุด
ค่ะ วันนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาหลายด้านเลยนะคะ ตั้งแต่ชีววิทยาพื้นฐาน พฤติกรรมแปลก ๆ ที่น่าสนใจ
ๆ รวมถึงเรื่องที่มันดังในโซเชียลมากๆ แล้วก็มีประเด็นขัดแย้งกับคนด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีหลายมุมเลย
งั้นเรามาดูกันครับว่าทำไมเจ้าหนูยักษ์ตัวนี้มันถึงน่าสนใจขนาดนี้ แล้วเรื่องของมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์กับคนบ้าง เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนเลยนะครับคาปิบาร่าเนี่ยอย่างที่บอกใหญ่สุดในโลกของสัตว์ฟันแทะจริง ๆ นะครับ ถิ่นกำเนิดก็เอ่ออเมริกาใต้
ค่ะ แล้วก็เป็นสัตว์กึ่งบกกึ่งน้ำ ชีวิตผูกพันกับน้ำมาก ๆ น้ำก็ได้นะคะ แค่จมูกโผล่พ้นน้ำมาหายใจ
โห สุดยอดเลย รูปร่างมันก็จะกลมๆหน่อย ตัวตันๆ เหมือนถังเบียร์
ใช่ค่ะ หัวสั้นๆ ขนสีน้ำตาลตาลหยาบๆหน่อย
<laughs> อ๋อ อันนี้เองที่มาของชื่อหมามะพร้าวสินะครับ ขนเหมือนกาบมะพร้าว ตัวใหญ่เหมือนหมา
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนกะปิปลาร้านี่คงล้อเสียงกันไปมากกว่า
ครับ แล้วเท้ามีพังผืดด้วย ช่วยว่ายน้ำ ตาหูจมูก อยู่สูงบนหัวหมดเลย เหมาะกับการลอยคอในน้ำมาก
ค่ะ ส่วนเรื่องอาหารก็เป็นสัตว์กินพืชเป็นหลักเลย พวกหญ้า พืชน้ำ ผลไม้ เปลือกไม้
ๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่ากินดะไปหมดนะครับ เห็นว่าเลือกกินพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงพฤติกรรมนะคะ มีเรื่องที่แบบว่าน่าทึ่งมากๆเลยคือ มันกินมูลตัวเองค่ะ
ฮะ กินกินมูลตัวเองเหรอครับ ฟังดูแปลกมาก ทำไมล่ะครับ
มันเป็นกลไกปรับตัวที่ฉลาดมากๆค่ะ คือระบบย่อยอาหารของคาปิบาร่าเนี่ย มันย่อยพืชที่มีเซลลูโลสสูงๆ ได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ในครั้งแรก
อ๋อครับครับ
การกินมูลตัวเองซ้ำเข้าไปอีกรอบเนี่ย ก็เหมือนเป็นการเอ่อสกัดสารอาหารที่ยังเหลืออยู่ โดยเฉพาะพวกโปรตีน วิตามิน แล้วก็จุลินทรีย์ดีๆ ที่ช่วยย่อย ให้ได้ประโยชน์สุดๆ ค่ะ
โอ้โห เข้าใจแล้วครับ คือรีไซเคิลสารอาหารในตัวเองเลย สุดยอดจริง ๆ แล้วเรื่องการสื่อสารล่ะครับ หน้ามึนๆ แบบนี้มันคุยกันรู้เรื่องเหรอครับ
รู้เรื่องสิคะ มันส่งเสียงได้หลายแบบเลย ที่ชัดๆก็คือเสียงเห่า คล้ายๆหมาเลยค่ะ อันนี้ใช้ตอนเตือนภัยหรือแม่เรียกลูก
เห่าเหมือนหมาเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็มีเสียงอื่นๆอีกนะ แบบเสียงคลิก เสียงหวีด เสียงคราง แสดงอารมณ์ต่าง
แล้วสังคมของมันล่ะครับ อยู่กันยังไง
ๆ อยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ ปกติก็ สิบถึงยี่สิบ ตัว แต่บางทีก็เจอฝูงใหญ่เป็นร้อยตัวเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็มีการใช้ต่อมกลิ่นสื่อสารกันด้วย มีทั้งที่จมูกที่เรียกว่ามอริลอตัวผู้จะใช้เยอะหน่อย เหมือนประกาศความเด่นในฝูง แล้วก็มีต่อมกลิ่นที่ก้นไว้ยืนยันอาณาเขต
อ๋อ ครับครับ ทีนี้ที่เราเห็นภาพมันดูเป็นมิตรกับสัตว์อื่นไปหมดเลย แม้แต่กับจระเข้ อันนี้จริงแค่ไหนครับ หรือเป็นแค่ภาพลักษณ์
เอ่อ ภาพนั้นก็มีส่วนจริงนะคะ คือมันดูไม่ค่อยก้าวร้าวกับสัตว์อื่นเท่าไหร่ แต่เรื่องจระเข้เนี่ย มันก็มีปัจจัยอื่นด้วย
เช่นอะไรครับ
คือคาปิบาราอาจจะไม่ใช่เหยื่อที่จระเข้ชอบที่สุด อาจจะจับยากกว่า หรือตัวใหญ่ไป แล้วการที่มันอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ๆ เนี่ย ก็ช่วยระวังภัยได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เลยค่ะ ก็ยังเป็นเหยื่อของนักล่าอื่น ๆ อยู่ดี พวกจากัว พูม่า หรืออนาคอนดาก็กินคาปิบาราเหมือนกัน
ครับ พอพูดถึงความเป็นมิตรนี่ พอมาเจอกับคน ดูเหมือนเรื่องจะซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะครับ นอกจากเรื่องที่ดังมากๆในเน็ต มีมต่างๆ รูปแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ น่ารักมากรูปนั้น
ครับ แต่มันก็มีประเด็นขัดแย้งด้วย อย่างที่อาร์เจนตินาที่นอร์เดลตาเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ ที่นอร์เดลตาเนี่ยเป็นย่านคนรวยที่สร้างขึ้นทับพื้นที่ชุ่มน้ำเดิม ซึ่งเป็นบ้านของคาปิบาร่ามานานแล้ว
อ้าว งั้นก็ไปสร้างทับที่มัน
ใช่ค่ะ ผลก็คือคาปิบาร่ามันก็บุกเข้ามาในเขตบ้านคน เข้าไปกินต้นไม้ในสวนทำลายสวน ก็เกิดปัญหาความขัดแย้งกันใหญ่โตเลยค่ะ คนกลุ่มหนึ่งก็รำคาญอยากให้จัดการ อีกกลุ่มก็บอกว่านี่มันบ้านของสัตว์ต้องปกป้องมัน
โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไง
ทางรัฐบาลท้องถิ่นก็ลองใช้วิธีเอ่อควบคุมประชากรด้วยการฉีดยาคุมกำเนิดให้คาปิบาร่าประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัว ซึ่งก็คุมคุมได้แค่ชั่วคราวประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือน
ก็ยังเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ แล้วก็มีความเห็นต่างกันเยอะเลย บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับการควบคุมประชากรแบบนี้ ตอนนี้ก็มีการวิจัยหาทางเลือกอื่นอยู่ เช่นการทำหมันตัวผู้แทน
โห ถึงขั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางชนชั้นไปเลยอะครับเนี่ย
โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ เรื่องมันถูกโยงไปแบบนั้น แต่จริงๆ ต้นตอคือเรื่องพื้นที่ทับซ้อนกัน
ครับ แล้วนอกจากความขัดแย้งเรื่องที่อยู่ ยังมีเรื่องการล่าเพื่อกินด้วย
มีค่ะ ในบางประเทศอย่างเวเนซุเอลาเนี่ย เนื้อคาปิบาราเป็นที่นิยมนะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาของศาสนาคริสต์
เอ๊ะ ทำไมต้องช่วงนั้นนะครับ
มีตำนานความเชื่อเก่าแก่ค่ะ ว่าสมัยก่อนศาสนจักร มองว่าคาปิบารามันใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเยอะ เลยอนุโลมให้กินได้ในช่วงถือศีลอดเหมือนเป็นปลานะคะ
อ๋อ แปลกดีนะครับ แล้วก็เคยมีดราม่าในรายการ MasterChef ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ MasterChef เอกวาดอร์มีการนำเนื้อคาปิบารามาทำอาหาร ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันพอสมควรเลยค่ะ
แสดงว่าความสัมพันธ์กับมนุษย์นี่มันหลากหลายแง่มุมจริง ๆ แล้วเรื่องการเอามาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงล่ะครับ เห็นหน้าตาน่ารักดูชิวๆแบบนี้เลี้ยงง่ายไหม
อืม เป็นประเด็นที่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ เลี้ยงได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่ามันมีความต้องการเฉพาะสูงมาก
ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือเรื่องพื้นที่ต้องกว้างมากๆค่ะ แล้วต้องมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ให้มันลงไปแช่ไปว่ายน้ำ เพราะมันเป็นสัตว์กึ่งบกกึ่งน้ำอย่างที่บอก
ขาดน้ำไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสัตว์สังคมมากๆ ควรเลี้ยงเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเล็กๆ จะดีกว่าเลี้ยงตัวเดียว ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะ ตัวหนึ่งก็หลักหมื่นถึงเป็นแสนบาทได้เลย
โห แพงเหมือนกันนะ
แล้วยังกินจุมาก วันหนึ่งกินหญ้ากินพืช สองถึงสาม กิโลครึ่งได้เลยค่ะ ขับถ่ายก็บ่อย ต้องดูแลความสะอาดดีๆเลย ที่สำคัญมากๆ คือ ห้ามขังกรงเด็ดขาดนะคะ
ทำไมล่ะครับ
มันจะเครียดมากค่ะ เครียดจนตายได้เลย
โห ดูแลยากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย มีเรื่องสุขภาพอื่น ๆ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าจะเลี้ยง
มีค่ะ อย่างแรกคือคาปิบาร่าต้องการวิตามินซีเสริมในอาหารเหมือนคนเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่งั้นอาจจะเป็นโรคลักปิดลักเปิด หรือโรคเลือดออกตามไรฟันได้
อ๋อ ต้องให้วิตามินซีเสริม
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเหงือกอักเสบได้ง่าย อีกเรื่องคือมันสามารถเป็นพาหะนำเห็บมาได้นะคะ ซึ่งเห็บบางชนิดเนี่ยเป็นตัวนำโรคไข้จุดเทือกเขาร็อกกี้ Rocky Mountain Spotted Fever มาสู่คนได้ด้วย
โห ฟังดูท้าทายมาก ๆ เลยครับ แล้วสถานการณ์อนุรักษ์ของมันตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ใกล้สูญพันธุ์หรือยัง
เอ่อตอนนี้ยังนะคะ โดยรวมยังอยู่ในระดับ least concern หรือว่ามีความเสี่ยงต่ำค่ะ ประชากรภาพรวมยังถือว่าคงที่
ก็ยังพอเบาใจได้หน่อย
แต่ก็ถูกคุกคามในบางพื้นที่นะคะ ทั้งจากการล่า แล้วก็การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย อย่างกรณีที่นอร์เดลตานั่นแหละค่ะ เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยเรื่องความขัดแย้งกับมนุษย์เรื่องพื้นที่
ครับครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามเชิงจริยธรรมเหมือนกันนะครับ เรื่องการค้าสัตว์แปลกอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ มีการพูดคุยกันเยอะในโลกออนไลน์เหมือนกัน
สรุปแล้วนะครับ เจ้าคาปิบารานี่ไม่ใช่แค่สัตว์ฟันแทะตัวใหญ่หน้ามึนๆ เท่านั้น แต่มันมีชีวิตสังคมที่ซับซ้อน มีพฤติกรรมเฉพาะตัวที่น่าทึ่ง อย่างการกินมูลตัวเองเพื่อความอยู่รอด
ค่ะ แล้วก็กลายมาเป็นดาวเด่นในโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ที่ซับซ้อนมากๆ มีทั้งมุมที่เป็นเพื่อน เป็นสัตว์เลี้ยง เป็นปัญหาความขัดแย้งเรื่องถิ่นที่อยู่ แล้วก็เป็นอาหารด้วยซ้ำไป
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของคาปิบาราเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ คิดเรื่องอะไรครับ
จากเรื่องของมัน สัตว์ที่ดูเหมือนจะปรับตัวเก่งมาก แต่ก็ยังต้องมาเจอกับปัญหาการรุกรำถิ่นอาศัยโดยมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แบบที่เกิดขึ้นในนอร์เดลต้าเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของเรากับธรรมชาติ ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
อืม นั่นสินะครับ
เราจะหาวิธีจัดการปฏิสัมพันธ์ ระหว่างคนกับสัตว์ป่าให้มันดีขึ้น ให้มันยั่งยืนกับทุกฝ่ายในอนาคตได้ยังไง การพยายามหาแนวทางจัดการประชากรแบบใหม่ๆ ที่คำนึงถึงสวัสดิภาพสัตว์มากขึ้น อย่างการวิจัยเรื่องทำหมันตัวผู้ที่อาร์เจนตินา ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของแนวทางที่เราต้องช่วยกันคิดและเรียนรู้กันต่อไปค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับผม